Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ทำงานหนักแต่ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน มา upskill ความคิดการทำงานการทำธุรกิจและการใช้ชีวิตให้ไปได้ไกลกว่าเดิม กับคอร์สออนไลน์ของ Mission Academy ดูคอร์สทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์เลยครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คำถามที่ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเราเก่งขึ้นแล้วจริงๆ เวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยบางทีถ้ามันไม่มีวิธีการวัดที่ชัดเจนเนี่ยเราก็อาจจะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเพราะเราอยู่กับเราทุกวันนะฮะ เราอยู่กับตัวเราทุกวันเราบางทีเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ บ่อยครั้งเนี่ยเราก็เก่งขึ้นแล้วจริงๆแหละแต่เรายังรู้สึกว่าเราไม่เก่งเพราะว่าเหมือนกับเวลาเรามองหุ่นตัวเองในกระจกเราจะเราจะมันมันเห็นตลอดนะหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้เราก็จะมีความแบบนี้เหมือนกันก็คือ มันมันเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่เยอะเพราะว่า มันอยู่ด้วยกันตัวเราก็เห็นตัวเราตลอดอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งขึ้นนะแต่มาตรฐานเรามันเดินสูงขึ้นนะครับวิธีการเช็คว่าคุณเก่งขึ้นหรือยังเนี่ยนะครับลอง สังเกตสี่อย่างนี้อันแรกคือสัญญาณของความง่ายฮะ คือ ลองนึกถึงตอนขับรถแรกๆก็ได้ใครหัดขับรถแรกๆน่าจะพอจำได้นะมันจะเกร็งมากนะมือเกร็งแบบโอ้โหเหงื่อแตกพลั่กนะเวลาสมัยก่อนเกียร์ธรรมดาโอ้โหขึ้นเนินเนี่ยนะฮะ รถจะดับก็ตกใจมากอะนะฮะ ทุกวันนี้คุณชิลมากขับรถใช่ไหมชิลมากนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเคยยากมากเนี่ยแต่กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าคุณกำลังเก่งขึ้นละเช่นปัญหาบางอย่างในอดีตเนี่ยคุณเจอปัญหานี้คุณนอนไม่หลับเลยทุกวันนี้คุณแบบเฉยๆหลับได้สบายนี่ก็เก่งขึ้นแล้วแปลว่ากล้ามเนื้อในการทำเรื่องนี้มันแข็งแรงขึ้นสัญญาณที่สองคือสัญญาณของความละเอียดฮะคนที่เก่งเนี่ยจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือจะมองเห็นรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเห็นรายละเอียดที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเก่งหรือเชี่ยวชาญเรื่องนั้นมากขึ้นเวลาคนที่เขาแบบเชี่ยวชาญเรื่องเพลงอ่ะคนเก่งอ่ะนะฮะเขาจะฟังเพลงแล้วเขาจะรู้สึกโดยที่แบบไม่ต้องพยายามเลยว่าเออเฮ้ยเพลงมันแบบ เฮ้ยนักร้องมันหายใจผิดจังหวะไม่เสียงมันแปลกๆไม่คมอะไรเงี้ยนะฮะถ้าคุณเริ่มหงุดหงิดกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้ามนะฮะ เริ่มเห็นข้อผิดพลาดในงานตัวเองที่สมัยก่อนคุณรู้สึกว่ามันก็เจ๋งมากแล้วเนี่ยอันเนี้ยแปลว่าตาคุณคมขึ้นนะฮะ อันที่สามคือสัญญาณการฟื้นตัวหรือว่า recovery speed นะครับคนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวแต่เป็นคนที่ฟื้นตัวเร็ว สมัยก่อนเนี่ยนะครับเจอเรื่องลูกค้าด่าครั้งนึงจะนอยไป สามสี่ วันนะฮะแต่ทุกวันนี้เนี่ยโดนด่าเรื่องเดิมนะฮะ อาจจะ สองนาทีก็ลืมละนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาถามตัวเองว่าจะแก้ยังไง ถ้า cool down time หรือว่าเวลาพักฟื้นทางอารมณ์ของคุณสั้นลงเนี่ยแปลว่าคุณมี อี คิว ที่ดีขึ้นมีความแกร่งมากขึ้นด้วยนี่คือการเติบโตมหาศาลเลย อันที่สี่คือสัญญาณของการสอนครับไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าถ้าคุณอธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายๆไม่ได้แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ ถ้าคุณอธิบายเรื่องอะไรก็ตามให้คนอื่นฟังแล้วสมัยก่อนเขาฟังแล้วเขางงแต่ถ้าคุณอธิบายเสร็จแล้วเขาฟังแล้วเขาตาเป็นประกายเนี่ยแปลว่าคุณน่ะตกผลึกเรื่องนั้นมาลึกซึ้งแล้วแล้วก็เก่งแล้วทีเดียวนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่าลืมกับดักทางความคิดที่สำคัญก็คือ Dunning-Kruger นะฮะ บางครั้งนี่การที่รู้สึกว่าเราโง่ลงเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณฉลาดขึ้นเพราะคุณได้ก้าวข้ามภูเขาแห่งความโง่เขลาของมือใหม่ไปแล้วนะครับตอนนั้น Dunning-Kruger นะ มือใหม่จะรู้สึกมั่นใจสุดขีดทั้งที่ความรู้น้อยแต่พอคนเก่งเนี่ยมันจะลงข้ามภูเขานั้นไปแล้วพอศึกษาลึกซึ้งจะพบว่าโอ้โหฉันไม่รู้อะไรอีกเยอะเลยความมั่นใจจะลดลงดังนั้นถ้าคุณอยู่ช่วงนี้เนี่ยนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันยังไม่รู้อะไรเยอะเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อมันแปลว่าคุณกำลังก้าวจากมือสมัครเล่นมาสู่ดินแดนของมืออาชีพแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเช็คที่ดีที่สุดคือการย้อนเวลากลับไปดูนะครับลองไปขุดงานเก่าๆของคุณเมื่อปีที่แล้วมาดูอาจจะเป็นสไลด์ที่คุณเคยทำหรือโค้ดที่คุณเคยเขียนเนี่ย ถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกเฉยๆก็โอเคอาจจะแปลว่าไม่ได้พัฒนาเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกเขินนะแบบว่าเฮ้ยทำอะไรลงไปวะเนี่ยนะครับอาจจะแปลว่าคุณเก่งขึ้นแล้วจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที